บทที่ 2 การเก็บรวบรวมและสำรวจข้อมูล ผู้จัดทำ นางสาวปิ่นมณี แซมบอล นางสาวจุฑามาศ ต่อวาด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/13 เสนอ คุณครูธนเดช วิไลรัตนากูล การเก็บรวบรวมและสำรวจข้อมูล จะแบ่งเป็น 2.1 การเก็บรวบรวมข้อมูล 2.2 การเตรียมข้อมูล 2.3 การสำรวจข้อมูล และ 2.4 ข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ 2.1 การเก็บรวบรวมข้อมูล ปัจจุบันแหล่งข้อมูลทุติยภูมิมีการเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตและอยู่ในหลากหลายรูปแบบ ในการนำไปใช้งานอาจมีวิธีจัดการข้อมูลที่แตกต่างกัน จะแบ่งเป็นไฟล์แล้วก็รายงานหรือตารางบนเว็บ ไฟล์ที่มีนามสกุล XLS XLSX หรือ ODP เป็นไฟล์ที่ได้จากโปรแกรมตารางทำงานหรือนามสกุล CSV เป็นไฟล์แบบข้อความ รายงานหรือตารางบนเว็บโดยทั่วไปจะเป็นข้อมูลที่ผ่านการสรุปมาแล้ว และไม่มีข้อมูลดิบประกอบ ทำให้ยากในการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ในประเด็นอื่น แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ ถ้าสนใจข้อมูลเกี่ยวกับรายได้ประชากรของประเทศไทย สามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ให้บริการข้อมูลของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล data.go.th ซึ่งเป็นศูนย์กลางข้อมูลภาครัฐเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน และในงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้สามารถค้นหาและเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย เกร็ดน่ารู้ Attribute เป็นคุณลักษณะเฉพาะที่ระบุคุณสมบัติของวัตถุ สิ่งของ หรือสิ่งที่เราสนใจ ความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลแบ่งเป็น 5 ด้าน 1. ความทันสมัยของข้อมูล 2. ความสอดคล้องกับการใช้งาน 3. ความถูกต้องแม่นยำ 4. ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล และ 5. จุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูลค่ะ 2.2 การเตรียมข้อมูล เราจะแบ่งเป็นการทำความสะอาดข้อมูล การแปลงข้อมูล และการเชื่อมโยงข้อมูล การทำความสะอาดข้อมูล ข้อมูลที่รวบรวมมา อาจมีข้อผิดพลาดซึ่งไม่เหมาะสมที่จะนำไปประมวลผล เมื่อได้ข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบและทำความสะอาดแล้ว อาจจะประมวลผลข้อมูลในการเขียนโปรแกรม หรือใช้โปรแกรมสำเร็จรูป เพื่อให้สามารถประมวลผลข้อมูลได้ถูกต้อง การแปลงข้อมูล เป้าหมายของการแปลงข้อมูล คือการเตรียมข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมสำหรับการประมวลผล โดยรูปแบบของข้อมูลที่พร้อมประมวลผลในโปรแกรมตารางทำงาน จะเป็นตารางที่แต่ละแถวคือข้อมูล 1 ตัวอย่าง และแต่ละคอลัมน์คือข้อมูล attribute ของตัวอย่าง เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน ควรเก็บคำอธิบายถึงชื่อหรือความหมายของแต่ละ attribute การเชื่อมโยงข้อมูล กรณีที่ต้องใช้ข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างที่มีการเผยแพร่จากหลายแหล่ง การเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่งเข้าด้วยกันทำได้โดยใช้ attribute เดียวกันจากทั้งสองแหล่งเป็นตัวเชื่อม เช่น ข้อมูลรายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือน ข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนมี attribute ที่เหมือนกันคือจังหวัด ดังนั้นจะใช้จังหวัดเป็นตัวเชื่อมโยงข้อมูลจากทั้งสองแหล่ง
2.3 การสำรวจข้อมูล ขั้นตอนหลักของกระบวนการสำรวจข้อมูลคือการทดลองวาดแผนภาพหรือกราฟของข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อพิจารณาภาพรวมของข้อมูล เครื่องมือในการสำรวจข้อมูล เช่น การสำรวจข้อมูลโดยใช้กราฟเส้น การสำรวจข้อมูลโดยใช้ฮิสโตแกรม การสำรวจข้อมูลโดยใช้แผนภาพการกระจาย การใช้แผนภาพการกระจายเพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสองแอตทริบิวต์ การสำรวจข้อมูลโดยใช้แผนภาพกล่อง การสำรวจข้อมูลด้วยการเขียนโปรแกรม โดยถ้าข้อมูลมีปริมาณไม่มาก ในขั้นตอนการเตรียมข้อมูลสามารถเตรียมข้อมูลจากไฟล์ที่อยู่ในรูปแบบ XLSX หรือ CSV จากนั้นจึงเลือกใช้การประมวลผลด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป แต่หากข้อมูลมีปริมาณมากเกินกว่าที่โปรแกรมสำเร็จรูปจะสามารถประมวลได้ จำเป็นต้องใช้วิธีการนำเข้าและประมวลผลข้อมูลด้วยโปรแกรมภาษา ตัวอย่างการสำรวจข้อมูลโดยใช้กราฟเส้นค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการสำรวจข้อมูลโดยใช้ฮิสโตแกรม และการสำรวจข้อมูลโดยใช้แผนภาพการกระจายค่ะ ตัวอย่างการสำรวจข้อมูลด้วยการเขียนโปรแกรม 2.4 ข้อมูลส่วนบุคคล หมายถึง ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวของบุคคล เช่น การศึกษา ฐานะการเงิน ประวัติสุขภาพ หรือสิ่งบอกลักษณะอื่นที่ทำให้รู้ตัวบุคคลนั้นได้ เช่น ลายพิมพ์นิ้วมือ ข้อมูลลักษณะเสียง หรือรูปถ่ายค่ะ